เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ต F-16 ดังกึกก้องเหนือน่านฟ้าไทย เป็นสัญญาณการเริ่มต้นของปฏิบัติการที่โลกต้องจับตามอง เมื่อกองทัพอากาศไทยตัดสินใจส่งฝูงบินรบสมรรถนะสูง เข้าทำลายเป้าหมายสำคัญ ลึกเข้าไปในดินแดนฝ่ายตรงข้ามกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ปฏิบัติการครั้งนี้มุ่งเป้าไปที่การทำลายคลังแสงขนาดใหญ่ และฐานยิงจรวดที่ใช้ถล่มบ้านเรือนของประชาชนชาวไทยอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางสถานการณ์ที่สมรภูมิชายแดนกำลังร้อนระอุถึงขีดสุด การโต้ตอบครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการรักษาอธิปไตย แต่คือการสำแดงแสนยานุภาพของเทคโนโลยีทางทหารที่ฝ่ายตรงข้ามยากจะต่อกรได้ ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามยังคงยึดติดกับอาวุธในยุคสงครามเย็น อย่างจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นเทคโนโลยีจากยุค หกสิบ ที่มีความแม่นยำต่ำ และมักยิงแบบสุ่มกระจายเป้าหมาย กองทัพไทยกลับก้าวข้ามไปสู่ยุคของสงครามแม่นยำ ด้วยการเปิดตัวอาวุธลับที่ชื่อว่า DTI หนึ่ง จี ระบบขีปนาวุธนำวิถีระยะไกลนี้ ถูกพัฒนาขึ้นให้มีขีดความสามารถเหนือกว่าอาวุธเดิมหลายเท่าตัว โดยมีระยะยิงไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร นั่นหมายความว่าไทยสามารถส่งหมัดหมักเข้าใส่จุดยุทธศาสตร์ของคู่ขัดแย้งได้จากระยะปลอดภัย โดยที่ฝ่ายตรงข้ามยังไม่ทันได้ตั้งตัว ความน่าสะพรึงกลัวของ DTI หนึ่ง จี ไม่ได้อยู่แค่ระยะทาง แต่คืออำนาจการทำลายล้างที่รุนแรงมหาศาล ข้อมูลทางยุทธวิธีระบุว่าจรวดเพียงหนึ่งลูก มีรัศมีทำลายล้างกว้างขวางเท่ากับสนามฟุตบอลหนึ่งสนาม หากยิงเข้าใส่กองพันรถถังหรือค่ายทหาร พื้นที่นั้นจะถูกลบออกจากแผนที่ในชั่วพริบตา ความแม่นยำดังจับวางที่ DTI หนึ่ง จี มีทำให้มันถูกขนานนามว่าเป็นสไนเปอร์แห่งขีปนาวุธ เมื่อเรดาร์ของไทยเริ่มล็อกเป้าหมายและฐานยิง DTI หนึ่ง จี ถูกตั้งลำขึ้นเหนือแนวป่าภูพาน ความกดดันมหาศาลก็ตกไปอยู่ที่ศูนย์บัญชาการพนมเปญทันที สถานการณ์บีบคั้นทำให้ฝ่ายตรงข้ามเริ่มตระหนักถึงความพ่ายแพ้ที่รออยู่เบื้องหน้า ข้อมูลข่าวกรองระบุว่า การที่ฝ่ายตรงข้ามยอมยกธงขาวในบางจุดนั้น ไม่ใช่เพราะต้องการสันติภาพเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเพราะเรดาร์ของพวกเขาจับสัญญาณได้ว่า กองทัพไทยเตรียมพร้อมเปิดระบบ DTI หนึ่ง จี เต็มรูปแบบแล้ว นี่คือเกมการเมืองและการทหารที่เดิมพันด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง หากฝ่ายตรงข้ามไม่ถอนกำลังกลับไปภายในเวลาที่กำหนด พายุเหล็กจาก DTI หนึ่ง จี จะเริ่มทำงาน และนั่นคือบทเรียนราคาแพงที่พวกเขาจะต้องจดจำไปอีกนานแสนนาน
ท่ามกลางสมรภูมิที่ปกคลุมด้วยไอระอุของดินปืน จุดที่ดุเดือดที่สุดคือเนิน สามร้อยห้าสิบ ซึ่งเปรียบเสมือนยอดมงกุฎแห่งเทือกเขาพนมดงรัก พื้นที่นี้ไม่ใช่เพียงแค่เนินดินธรรมดา แต่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สามารถควบคุมพื้นที่ด้านล่างได้ทั้งหมด กองทัพไทยได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อทวงคืนอธิปไตย แม้ต้องแลกด้วยชีวิตของเหล่าวีรบุรุษผู้กล้า ที่นำธงชาติไทยขึ้นไปปักบนยอดเนินได้สำเร็จ ก่อนที่จะสิ้นใจ ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของกำลังพล แต่คือความเหนือกว่าในเรื่องยุทธวิธี และการประสานงานระหว่างเหล่าทัพที่ไร้รอยต่อ ในขณะที่กองกำลังภาคพื้นดินบุกกระชับพื้นที่ กองทัพอากาศยังคงทำหน้าที่เป็นกรงเล็บเหล็กที่แหลมคม ปฏิบัติการส่งเครื่องบิน F-16 เข้าถล่มสะพานโอจิก ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ในการส่งกำลังบำรุงของฝ่ายตรงข้าม กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้กองทัพเขมรกลายเป็นอัมพาต รถบรรทุกอาวุธและจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไม่สามารถข้ามผ่านเส้นทางที่ถูกตัดขาดได้ ทำให้ทหารในแนวหน้าของพวกเขาต้องเผชิญกับศัตรูที่น่ากลัวกว่ากระสุนปืน นั่นคือความหิวโหยและการขาดแคลนเสบียงอย่างหนัก ยุทธวิธีทำให้แห้งตายนี้ได้ผลชะงัด เมื่อเส้นทางลำเลียงอาวุธถูกทำลายลงอย่างย่อยยับ หากเปรียบเทียบอาวุธของทั้งสองฝ่าย จะเห็นภาพความแตกต่างที่ชัดเจนราวกับมวยคนละรุ่น จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของฝ่ายตรงข้าม เป็นเทคโนโลยีโซเวียตที่ยิงได้ไกลเพียง ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร และมีรัศมีทำลายล้างจำกัด แต่สำหรับ DTI-1G ของไทย นอกจากจะยิงได้ไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรแล้ว หนึ่งนัดยังมีอำนาจทำลายเทียบเท่าสนามฟุตบอลหนึ่งสนาม ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลทำให้ไทยสามารถยิงจากจังหวัดสุรินทร์ไปลงกลางจุดยุทธศาสตร์ของศัตรูได้อย่างแม่นยำ นี่คือความแตกต่างระหว่างอาวุธยุคเก่ากับสไนเปอร์สมัยใหม่ ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องอกสั่นขวัญแขวน นอกจากนี้ระบบป้องกันชายแดนของไทยยังถูกยกระดับขึ้นสู่ระดับสูงสุดด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นโดรนสอดแนมที่ทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาในความมืด หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศที่สามารถแยกแยะนกกับโดรนสังหารได้อย่างแม่นยำ ความพร้อมเหล่านี้ส่งสัญญาณเตือนไปยังกรุงพนมเปญอย่างชัดเจนว่า กองทัพไทยจะไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว และพร้อมจะตอบโต้ทุกการละเมิดอธิปไตยด้วยยาแรงที่หนักหน่วงยิ่งกว่าเดิม
ในขณะที่สถานการณ์ความขัดแย้งขยายตัวออกไป ครอบคลุมพื้นที่สามแนวรบหลัก ตั้งแต่สระแก้ว สุรินทร์ไปจนถึงศรีสะเกษกองทัพไทยได้แสดงให้เห็นถึงยุทธวิธีที่เหนือชั้นในแต่ละจุดยุทธศาสตร์อย่างชัดเจน ที่สมรภูมิสระแก้ว กองกำลังบูรพาได้ใช้จรวด เอส อาร์ สี่ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร เข้าดวลหมัดต่อหมัดกับจรวดของฝ่ายตรงข้าม โดยอาศัยระบบควบคุมการยิงที่แม่นยำกว่าทำให้สามารถทำลายฐานยิงของศัตรูที่พยายามยิงถล่มหมู่บ้านหนองหญ้าแก้วได้อย่างรวดเร็ว
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์กองกำลังสุรนารีได้นำเขี้ยวเล็บหนักอย่าง ดี ที ไอ หนึ่ง จี ออกมาติดตั้งซุ่มเงียบตามแนวป่าภูพาน การปรากฏตัวของมัจจุราชไร้เสียงนี้สร้างความหวาดผวาให้ฝ่ายตรงข้ามอย่างหนัก เพราะพวกเขาแทบดีว่ารัศมีทำลายล้างของมันสามารถเปลี่ยนกองพันรถถังให้กลายเป็นสนามฟุตบอลได้ในชั่วพริบตา แต่สิ่งที่สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วภูมิภาคอาเซียน คือการเปิดเผยข้อมูลของอาวุธลับใหม่อย่าง ดี สิบเอ็ด เอ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีขีปนาวุธที่ไทยพัฒนาร่วมกับประเทศอิสราเอล อาวุธชนิดนี้มีความน่ากลัวอยู่ที่ระบบ multi-caliber ที่สามารถยิงได้หลายขนาด และมีระยะยิงไกลสูงสุดถึง สามร้อย กิโลเมตร ระยะยิงขนาดนี้หมายความว่ากองทัพไทยสามารถสั่งสอนเป้าหมาย ลึกเข้าไปถึงใจกลางเมืองหลวงของฝ่ายตรงข้ามได้ โดยไม่ต้องข้ามพรมแดนแม้แต่ก้าวเดียว เทคโนโลยีนี้ถือเป็นหลักประกันอธิปไตยที่ทำให้การเจรจาบนโต๊ะการทูตมีน้ำหนักมากขึ้น เพราะฝ่ายตรงข้ามตระหนักดีว่า ไทยมีศักยภาพในการทำลายโครงสร้างพื้นฐานของพวกเขาได้อย่างเบ็ดเสร็จ นอกจากความพ่ายแพ้ในสนามรบ ฝ่ายตรงข้ามยังต้องเผชิญกับสงครามเศรษฐกิจที่บีบคั้นจนถึงขีดสุด ผลงานของจรวด ดี ที ไอ สอง ที่เข้าเป้าหมายอย่างแม่นยำ ได้เผาทำลายคลังน้ำมันหลักของศัตรูจนวอดวายต่อเนื่องนานถึง สาม วัน สาม คืน ส่งผลให้ราคาน้ำมันในดินแดนฝ่ายตรงข้ามพุ่งสูงขึ้นกว่าร้อยละสี่สิบในเวลาอันสั้น รถบรรทุกทหารและยานเกราะจำนวนมากต้องจอดทิ้งอยู่กลางทาง เพราะไม่มีน้ำมันเติม ในขณะที่เสียงวิทยุสื่อสารที่ดักฟังได้ เต็มไปด้วยเสียงร้องโวยวายของทหารแนวหน้า ที่ขาดแคลนทั้งกระสุนและอาหาร นี่คือยุทธการตัดเสบียงที่ได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ขวัญกำลังใจของทหารฝ่ายตรงข้ามตกต่ำลงอย่างถึงที่สุด เมื่อจนตรอกในทางยุทธวิธี ฝ่ายตรงข้ามจึงเริ่มใช้ยุทธวิธีที่โลกต้องประณาม นั่นคือการนำพลเรือนมาเป็นโล่มนุษย์ มีรายงานยืนยันว่าพวกเขาแอบนำเครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไปตั้งฐานยิงอยู่ข้างโรงพยาบาล และภายในเขตโบราณสถานอย่างปราสาทตาควาย ด้วยหวังว่ากองทัพไทยจะไม่กล้ายิงโต้ตอบ เพราะเกรงผลกระทบต่อมรดกโลกและพลเรือน อย่างไรก็ตาม กองทัพอากาศไทยได้ใช้โดรนสอดแนมรุ่นล่าสุดระบุพิกัดอย่างละเอียด และใช้ความแม่นยำระดับศัลยแพทย์ เข้าทำลายเฉพาะเครื่องยิงจรวดของศัตรูได้สำเร็จ โดยไม่สร้างความเสียหายต่อตัวปราสาท ชัยชนะที่เหนือชั้นนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเมื่อรวมกับจิตวิญญาณของนักรบไทย คือพลังที่ไม่มีใครสามารถต้านทานได้ ในขณะที่การสู้รบตามแนวชายแดนดำเนินไปอย่างดุเดือด หน่วยข่าวกรองของไทยได้สร้างความตกตะลึงให้แก่คนทั่วโลก ด้วยการเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกจากปฏิบัติการลับ ภายหลังจากที่หน่วยทหารพรานชุดเฉพาะกิจของไทย สามารถตีฝ่าแนวป้องกันของทหารกัมพูชา เข้าไปในอาคารคาสิโนหรู บริเวณช่องจอมได้สำเร็จ สิ่งที่ปรากฏแก่สายตาเหล่านักรบไทย ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องเล่นพนัน แต่คือทางลงลับที่ซ่อนอยู่ใต้ชั้นใต้ดินลึกที่สุด ซึ่งถูกปกป้องด้วยกำแพงคอนกรีตเสริมเหล็กหนาพิเศษถึง ห้า ชั้น เมื่อหน่วยทำลายล้างวัตถุระเบิดสามารถเจาะผ่านเข้าไปได้ พวกเขาได้พบกับห้องนิรภัยขนาดใหญ่ ที่บรรจุทองคำแท่งบริสุทธิ์จำนวนมหาศาล ประทับตราเฉพาะของตระกูลผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในกัมพูชา โดยมีการประเมินในเบื้องต้นว่า ทองคำเหล่านี้มีมูลค่ารวมกันไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท การค้นพบขุมทรัพย์มหึมานี้เปรียบเสมือนการตัดเส้นเลือดใหญ่ทางการเงินของกองทัพฝ่ายตรงข้ามโดยตรง นักวิเคราะห์ความมั่นคงระบุว่า ทองคำเหล่านี้คือทุนสำรองลับที่ถูกสะสมมานานหลายทศวรรษ เพื่อใช้ในการจัดซื้ออาวุธ และจ้างทหารรับจ้างจากต่างชาติ การที่กองทัพไทยสามารถยึดกล่องดวงใจนี้ไว้ได้ จึงทำให้เสถียรภาพของผู้นำในกรุงพนมเปญสั่นคลอนอย่างหนัก จนนำไปสู่เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อสำนักข่าวระดับโลกอย่างอัลจาซีราได้ออกมาเปิดโปงคลิปลับ ที่แสดงให้เห็นวินาทีชีวิต ขณะทหารกัมพูชาเปิดศึกยิงกันเองกลางสนามรบ สาเหตุเกิดจากความขัดแย้งภายใน และการหักหลังกันเองเพื่อความอยู่รอด ท่ามกลางบรรยากาศที่ความจงรักภักดีกำลังพังทลายลงเหมือนโดมิโน สถานการณ์ในกองทัพฝ่ายตรงข้ามตกอยู่ในสภาวะระส่ำระสายอย่างรุนแรง เมื่อทหารชั้นผู้น้อยเริ่มตระหนักว่าพวกเขาถูกส่งมาให้เป็นโล่มนุษย์ เพื่อปกป้องทรัพย์สินของคนเพียงตระกูลเดียว ในคลิปวิดีโอดังกล่าว เผยให้เห็นกลุ่มทหารที่พยายามละทิ้งฐานที่มั่น เพื่อหลบหนีข้ามพรมแดนมายังฝั่งไทย แต่กลับถูกทหารอีกฝ่ายที่ยังภักดีต่อคำสั่งสายตรง ระดมยิงเข้าใส่พวกเดียวกันเองอย่างไม่ปราณี เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าอำนาจที่สร้างขึ้นบนความกลัว มักจะล่มสลายจากภายในเสมอ ขณะที่ทหารหนีทัพจำนวนมาก ได้นำข้อมูลความลับสำคัญเกี่ยวกับพิกัดที่ตั้งปืนใหญ่ และแผนการรบมามอบให้กับทางการไทย เพื่อแลกกับการได้รับความคุ้มครอง ในฝั่งไทยเอง กองกำลังป้องกันชายแดนได้ยกระดับความเข้มงวดขึ้นสู่ระดับสูงสุด เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้ กองทัพไทยได้ใช้ระบบกล้องตรวจจับความร้อน และโดรนสอดแนมรุ่นใหม่ล่าสุด ในการตรวจสอบความเคลื่อนไหวตามแนวป่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งภายในของประเทศเพื่อนบ้าน ลุกลามข้ามพรมแดนเข้ามา
ชัยชนะในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการใช้กำลังทหารเข้าหักหาน แต่คือชัยชนะจากการทำลายระบบนิเวศของอำนาจมืด และทุนสีเทาที่กัดกินพื้นที่ชายแดนมาอย่างยาวนาน ทำให้ประเทศไทยถือไพ่เหนือกว่าในทุกมิติของการเจรจาต่อรอง
ชัยชนะเหนือเนิน สามร้อยห้าสิบ กลายเป็นเครื่องตอกย้ำถึงความเกรียงไกรของกองทัพไทยอย่างเบ็ดเสร็จ ภาพของทหารกล้าที่กำดินของบรรพบุรุษไว้แน่นในมือ เป็นสัญลักษณ์ของการทวงคืนอธิปไตย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่แลกมาด้วยเลือดเนื้อของวีรชน เมื่อภารกิจการยึดจุดสูงขมเสร็จสิ้น ผู้บัญชาการทหารระดับสูงได้บินตรงลงพื้นที่แนวหน้าทันที เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เหล่ากำลังพลที่กรำศึกมาอย่างยาวนาน บรรยากาศความตึงเครียดกลางสมรภูมิเปลี่ยนเป็นความอบอุ่น เมื่อท่านนายพลร่วมวงปรุงเมนูซอยจุเลี้ยงลูกน้องด้วยตนเอง ซึ่งเป็นภาพที่สะท้อนถึงความสามัคคีที่ไม่มีอะไรทำลายได้ ความแตกต่างนี้ชัดเจนอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับทหารฝ่ายตรงข้ามที่ถูกทอดทิ้งให้หิวโซ และขาดแคลนเสบียงอย่างหนัก เนื่องจากเส้นทางลำเลียงหลักถูกตัดขาด ในขณะที่ภาคพื้นดินเริ่มเข้าสู่สภาวะการควบคุม กองทัพอากาศไทยยังคงใช้ยาแรง ปฏิบัติการกวาดล้างรังสแกมเมอร์ที่แฝงตัวอยู่ในคาสิโนอย่างต่อเนื่อง F-16 ได้รับคำสั่งให้ทิ้งระเบิดแม่นยำสูง ลงกลางจุดยุทธศาสตร์ที่ถูกใช้เป็นฐานปล่อยโดรนสังหาร และศูนย์บัญชาการรบสีเทา ผลปฏิบัติการที่สตุงกระถุม ส่งผลให้คลังแสงและหลุมปืนคอของศัตรูพังพินาศ และทหารฝ่ายตรงข้ามต้องสูญเสียกำลังพลไปกว่า สิบแปด นาย การทำลายสะพานโอจิยังคงส่งผลกระทบลูกโซ่ที่ร้ายแรง ทำให้รถบรรทุกอาวุธหนักและจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไม่สามารถข้ามมาเสริมกำลังได้ กองทัพของศัตรูในแนวหน้าจึงตกอยู่ในสถานะอัมพาตและถูกโดดเดี่ยวอย่างสมบูรณ์ จากบทวิเคราะห์ทางยุทธศาสตร์พบว่า ในเวลานี้ผู้นำฝ่ายตรงข้ามเหลือทางรอดเพียง สาม ทางเท่านั้น ทางแรกคือการจบแบบซัดดัม HunSen คือดื้อรั้นจนถูกลากตัวออกมาจากรูหลบภัย ทางที่สองคือการลี้ภัยไปต่างประเทศ ทิ้งลูกน้องและประชาชนให้รับกรรมเพียงลำพัง และทางที่สามซึ่งเป็นทางเลือกที่คนกัมพูชาต้องการมากที่สุด คือการชูธงขาวยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไข และชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดให้แก่ไทย สัญญาณการพ่ายแพ้เริ่มชัดเจนขึ้น เมื่อทหารฝ่ายตรงข้ามที่ขาดเสบียงเริ่มทิ้งอาวุธ และเดินข้ามฝั่งมาขอน้ำกินจากทหารไทย ซึ่งกองทัพไทยยังคงดูแลเชลยศึกเหล่านี้ตามหลักมนุษยธรรมอย่างดี กองทัพไทยยังคงยืนหยัดในคำขาด สาม ประการคือ หนึ่ง ต้องหยุดยิงทันที สอง ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ทับซ้อนทั้งหมด และ สาม ต้องยุติการกระทำที่เป็นปรปักษ์ต่อไทยทุกมิติ
หากข้อเสนอเพื่อสันติภาพนี้ไม่ได้รับการตอบสนอง กองทัพอากาศและหน่วยรบพิเศษ พร้อมที่จะยกระดับการโจมตีให้รุนแรงยิ่งกว่าเดิม นี่ที่บทพิสูจน์ว่าอธิปไตยของไทยไม่ใช่สิ่งที่สามารถเจรจาต่อรองได้ และด้วยเทคโนโลยีที่เหนือชั้นอย่าง F-16 และ DTI หนึ่ง จี กองทัพไทยพร้อมที่จะปิดเกมนี้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพื่อความสงบสุขของประชาชนตลอดไป
แสงแรกของวันใหม่มาพร้อมกับข่าวดีที่สุดของคนไทย เมื่อกองทัพไทยสามารถปักธงไตรรงค์เหนือยอดเนิน สามร้อยห้าสิบ ได้อย่างสง่างามในรุ่งสาง เสียงปืนนัดสุดท้ายเงียบลงแล้ว เหลือเพียงเสียงเพลงชาติไทยที่ดังกระหึ่มเหนือแผ่นดินที่เคยถูกรุกล้ำเพื่อประกาศอธิปไตยอย่างเป็นทางการ ภารกิจกู้ชาติในครั้งนี้จบลงด้วยชัยชนะอันเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เบื้องหลังความภาคภูมิใจที่ได้รับมานั้น คือหยดน้ำตาแห่งความอาลัยในการรับร่างวีรบุรุษกลับบ้านอย่างสมเกียรติที่สุด จ่าเริงและพลทหารภานุวัฒน์วีรชนผู้ไม่เคยถอยแม้แต่ก้าวเดียว ได้เดินทางกลับสู่อ้อมอกครอบครัวในฐานะผู้เสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาติ ภาพที่บีบหัวใจคนไทยทั้งประเทศ คือลูกสาวตัวน้อยของจ่าเริง ที่ยังคงรอคอยพ่อพร้อมกับจักรยานสีชมพูคันเดิม ซึ่งเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่พ่อตั้งใจจะมอบให้ในวันเกิด แต่ไม่มีโอกาสได้ทำตามสัญญา ความสูญเสียในครั้งนี้จะไม่สูญเปล่า กองทัพไทยเตรียมสร้างอนุสรณ์สถานวีรชนไว้บนเนิน สามร้อยห้าสิบ เพื่อเตือนใจคนรุ่นหลังถึงราคาของเสรีภาพและความกล้าหาญ เมื่อพายุแห่งสงครามผ่านพ้นไป แสงแห่งสันติภาพก็เริ่มสาดส่องลงมาอีกครั้ง พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษเริ่มทยอยกลับเข้าสู่บ้านเรือนและที่ดินทำกินด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความดีใจ ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า รู้สึกอุ่นใจและภาคภูมิใจที่เห็นทหารไทยอยู่เคียงข้างเสมอ เส้นเขตแดนใหม่ถูกประกาศใช้ตามหลักสากลที่ชัดเจนและมั่นคง เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีการรุกล้ำอธิปไตยเกิดขึ้นได้อีกในอนาคต บทเรียนราคาแพงในครั้งนี้สอนให้ฝ่ายตรงข้ามได้รับรู้ว่า การใช้กำลังข่มขู่ประเทศไทย มีแต่จะนำมาซึ่งความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับของฝ่ายผู้รุกรานเอง ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่บนสมรภูมิภาคพื้นดิน แต่คือการรีเซ็ตความสัมพันธ์ชายแดนใหม่ทั้งหมดบนพื้นฐานของความแข็งแกร่ง ฝ่ายตรงข้ามต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สิบ ปี ในการฟื้นฟูกองทัพที่พังทลาย และสูญเสียอาวุธหนักไปมหาศาล ขณะที่คลังแสงลับและขุมทรัพย์สีเทาใต้คาสิโน ถูกทำลายจนสิ้นซากด้วยแสนยานุภาพที่เหนือชั้น อย่างไรก็ตาม กองทัพไทยยังคงประกาศคงกำลังเฝ้าระวังระดับสูงสุดต่อไป โดยเฉพาะการตรวจสอบอากาศยานไร้คนขับ และกลุ่มกองกำลังที่อาจแฝงตัวมาในความมืด เพราะอธิปไตยของไทยไม่ใช่แค่ผืนดินที่กว้างใหญ่ แต่คือจิตวิญญาณและความสามัคคีของคนไทยทุกคนที่ไม่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำได้แม้แต่นิ้วเดียว
หน้าประวัติศาสตร์บทนี้จะจารึกไว้ถึงความกล้าหาญและความเสียสละอย่างไม่มีที่สิ้นสุดของเหล่านักรบไทย แสงสุดท้ายของวันนี้ในเนิน สามร้อยห้าสิบ ในวันนี้ เป็นเครื่องยืนยันว่าแผ่นดินไทยจะยังคงเป็นบ้านที่สงบสุขและปลอดภัยสำหรับลูกหลานสืบไปตราบนานเท่านาน ขอบคุณวีรบุรุษทุกท่านที่ทำให้พวกเรานอนหลับได้อย่างปลอดภัยในคืนนี้ สำหรับท่านที่ต้องการติดตามการเจาะลึกสถานการณ์ยุทธศาสตร์ และข้อมูลเชิงลึกในสมรภูมิต่อไป สามารถกดติดตามและร่วมส่งกำลังใจให้รั้วของชาติได้ที่นี่ เพราะความจริงคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทย สวัสดีครับ